ให้ดูความ เจริญเติบโตของ ไม่ว่าจะเป็นมะค่าโมงเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยคือใบมะค่าโมง นะครับส่วนใบนี่เล็กๆที่กำลังเกิด มะค่าแต้นะครับที่โตแล้วก็นี่นะครับ เป็น ต้นมะค่าแต้นะครับกำลังเพาะกล้าไว้เนี่ยเนี่ยมะค่าโมงมะค่าแต้นั่นแหละครับท่านผู้ชม นู่นโตแล้วนะครับสูงแล้วตรงนู้นนะครับจากที่ เอามาเพาะ เป็น เมล็ดเนี่ยนะครับเป็นต้น แล้วนะครับโตแล้วนะครับ โตมากเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็ได้ เพาะต้น พะยูงนะครับต้นพะยูงเป็นส่วนใหญ่นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ ต้นพะยูงนะครับเริ่มติดแล้วนะครับเริ่มเติบโตเหมือนกันแล้วนะครับพร้อมที่จะ ปลูก ภายใน ไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ โตแล้วนะครับท่านผู้ชมงอกงามเลยนะครับ ต้นพะยูง ส่วนตรงนี้มะค่าแต้ มะค่าโมงนะครับ นี่ต้นมะค่าโมงนะครับท่านผู้ชมตรงโน้นเป็นต้นมะค่าโมงจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจนะครับเห็นผลงานที่เราได้ ทำมากับมือนะครับ ท่านที่สนใจ สามารถที่จะ ติดต่อประสานมาได้นะครับจะแนะนำวิธีการเพาะยังไงให้มันเกิดให้มันติด นะครับ ให้มันติดหมายความว่าให้มันแตกออกจากที่มันเป็น เมล็ดเนี่ยให้มันแตกออกมายังไงนะครับผมมีวิธีการนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชม พบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ